เบิ่งนั่นแหละขี้ย่างเออน่ะน้อยๆก็หยิบเอานะ
เคลียร์ดีหลายเดี๋ยวคนสิบ่เอา
บ่คันบางอย่างเขาเอาหลายก็เคลียร์แล้วมันก็หาขี้ดินขี้หาใบไม้มาปกไว้ก็ได้ ก็หาใบไม้ปกสิคะคุณนาย
นี่ดีจะโคกไว้ดันให้มันย่อยลงนี่
เออหาใบไม้หนาๆมาปิดปิดไว้ให้มันหยดหยดใส่จะได้เจ็บง่ายๆนู่นฝั่งนู้นที่ตะวันตกมีไหมนั่นน่ะ
เฮ็ดไป มีลัก
ไม่มีเหรอ
อืม
ทำไมไม่มีวะ
เพราะมันมาทางนี้หมดรู้ไหม
แปลว่ามันย้อยแต่ครั้งนี้ มันย้อยเป๊ะเป๊ะเป๊ะลงวันนี้มาเจ็บขี้ยางมานาด้วยนะคะ
นี่อืมลมดีนะ
ขี้ยาง
อีเสีย มึงได้ย่างหมูบ่มันนี่บ่โอ้ย กูจังไหนกูสิมีกับเขาวใส่บาตรข่อยยังเกี่ยวเขาวข่อยอยู่เลยวางสิ
ไปพี่นางนะ
เออ เฮ้ยลากว่าได้ย่างข่อยกอกบ่ป่าบ่ข่อยข้าเกี่ยวเขานะข่อยยากยากเลยวางสิเนาะคนว่า
ก็สำเร็จนะคะเด้อ
มีแต่คนยากคนว่า